ตั้งมาเอา
โต้กันดีเลยครับ
เพราะว่า
ตะกร้อไม่หนีคู่ครับยังไงไงเดี๋ยวก็เข้าครับ
ไม่อยู่ที่หัว
ทำได้ดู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 นี่ดูเบอร์6ทำได้เป็นไงเอาเบอร์ 5ทำดิ
เสร็จแล้วอย่างที่บอกเพื่อกำหนดได้เลยจะเป็นอยู่ในแต่พัฒนาเพราะเสีย
ดี เอาเบอร์6 ทำแจ๋ ว เบอร์ 5ทำเบอร์5 บอกไม่ได้มันติดห่วงไว้
เนี่ย แนวดีครับทิศทางดีครับแต่น้ำหนักยังไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็บอกว่า
อ้าว
ตอนนี้เราก็
ไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกัน
ได้เริ่มวาดลวดลายแล้ว
เอาเลยครับ
แต่ก็รอดห่วง
คณะแรกนะครับคณะวันนี้คณะแรก
ใน
สำหรับความสูงของบ่วงก็อยู่ที่ประมาณ5.60
ก็เริ่มสนับสนุน
เมตรนะครับ
เริ่มทุกๆปีเลย
คณะสุดท้ายวันนี้ได้ดูแน่นอนครับ
จะได้ ที่ดี ได้ทำเรื่องมาร่วมกัน
วัดอินทาราม
ความกว้างของบ่วงก็18
สร้าง
ลูกศิษย์หลวงพ่อโตครับ
นิ้ว
บุญกุศลร่วมกันนั่นเอง
ลูกศิษย์หลวงพ่อโตวัดอินทาราม
เพียงแต่ว่า ได้มาส่งเสริมเป็นนิมิตหมายที่ดีนะโยม
วันนี้มา
ก็แล้วแต่บางวัดที่เขาจะจัด
สร้างความสนุกสนาน
เอา
กันนะครับ
ให้พี่น้องประชาชนชาวหนองแขมได้ดูกันดีแล้ว
เวลา ไม่รู้ สะดวกก็เดินผ่านไปผ่านมา
บางวัดก็ 18 นิ้วบางวัดก็ 20นิ้วก็
สวยเหลือ
เดิน
ว่ากันไปครับ
เกินลูกไหลเบอร์
ว่าบุญกุศลได้
ลูกไหล
62
เยอะไป
เบอร์ 6 อีก
คะแนน
ก็
12 คะแนนครับ
นี่ทีมไหนกันเนี่ย เอา
ดูพระราม 15
สาธุ
โค้งหลังอีก 15 คะแนนบวกไป
คะแนนมาแล้ว 6 จ้า สีน้ำเงินอีกแล้วจ้า
ด้วย
เอาเลยเอาเลยทำเยอะ
คะแนนตอนนี้
สนานเนาะ
ๆ
295
จ้า
มา
15 คะแนนโอ้
ยังไม่ 20 นาท
อะไรวะโอ้ไม่ให้เว้ย
ี
ดั้งเดิมเก่าแก่
เอาเลยเอาเลยเอา
ให้
โดดมาสีน้ำเบอร์ 2 จ้าสีไหลมาเข้าไม่เข้าสีน้ำเบอร์ 1เอาเลยสู้สู้สู้
ลูกหลานหรือ ผู้ที่ชื่นชอบในด้าน การ ชื่นชมนั่นเองนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่เบอร์ 10 สีไหลมาไม่เข้าเบอร์ 7 ไปไปเบอร์ 2 กระโดดมา
อยากอยู่ว่า แถวทางบ้านไม่ค่อยมีนะอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประเพณี
เบอร์1ตีไหลไปไม่เข้าเบอร์ 2 ตีไหลมาหินเข้าแล้วจ้าลูกไหลเบอร์ 2 12คะแนน
มีพาสปอร์ตซะส่วนใหญ่ตอนนี้ FC อะไรก็ว่ากันไป
สีแดงจ้าสีแดง300 บาทแล้ว
ก็ จะมีน้อยแข่งขันน้อย
คะแนนขึ้น300แล้วครับ
ให้กับทางโรงเรียนหรืออะไรที่เขาจัด
307ตีไหลเข้าไปอีก 12 คะแนนของเบอร์ 1
ลูกไหลเบอร์ 1 อีก12 คะแนนสีแดงอีกแล้ว
น้องกันว่า
โอ้ยวันนี้สีแดงเข้าดีเว้ย
มีการแข่งขัน
แดงดีเว้ย
ส่วนใหญ่ก็จะมีเปตอง
แดงดีเว้ยสีแดงดีเว้
ทีมเปตองรางวัลอำเภอสมเด็จ
ยลูกไหลเบอร์1 12 คะแนน
ลูกไหลเบอร์ 1อีก 12 คะแนนเบิ้ลไป
อะไรวะ อะไรวะ
ทำเยอะๆทำเยอะๆ
เอ้ ย ตียังไงวะกินแล้ววะเอ้าเฮ้
มีที่
ย
โอ้ยนึกว่า3ลูกนึกว่าจะทำแฮตทริกซะแล้ว
ก็รอดห่วงเอาไว้ เพื่อ
เสียดายเสียดาย
มันตีตะกร้อสวยด้วยมันตีตกย้อยตกย้อย
ด้วย มีสิ่งที่ไม่ได้
ขึ้นมาโบกมือ
ตกย้อย
15ยังไม่ได้
ครับดูเบอร์5 ทำดี
ขึ้นมาโบกมืออีก15 ยังไม่ได้พระรามโตมา
เบอร์ 6ทำดี เบอร์5ทำดี
ขึ้นม้าวงมือของเบอร์ 5 15 คะแนนแหมสุดยอดจริงๆดัดจนเข้าบ่วงได้โอ้โหสุดยอดมากครับ
5 คะแนนสีน้ำเงินจ้า มาโบกมือ นี่ฮะ
ได้โอกาสนะตี3ทีซ้อนครับ
เอาเลยเบอร์6ลุยเบอร์ 6ลุยจ้าเบอร์5โดด
ต้องดัดจนได้ครับ ตะกร้อนี่มัน
เบอร์ 6 มาเบอร์5โดด
ถ้ามันได้ย้ำนี่โอกาสที่จะเข้าบ่วงมันสูงเลยครับ
มีโรค
เบอร์5 มากินเอา
ไม่อยู่นะ เป็นตัว
พระราม
แต่ละวันบุญจิตทานอนุโมทนา
กลับมาอีกทีหนึ่ง
ถ้ามาทีเดียวแล้วหายมาทีเดียวแล้วหายมันก็
สาธุ คุณโยมกุศล
โอกาสที่มันจะเข้าบ่วงก็ยากครับ
นะ
ขึ้นมาทีนึงเอาไหล
เขาบอกว่าตะกร้อ
ถ้าได้ย้ำได้ซ้ำนี่
เข้าแล้ว
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้
โอกาสเข้ามีสูงถึง 90% เลยครับ
น่ากลัวเบอร์
เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
6 น่ากลัวเบอร์ 1ตั้งเอาไว้สวยเบอร์ 2 เอาเล
ยิ่ง ได้กำลังได้สมาธิได้ฝึกฝนและก็ได้
ย ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
กระเชิญคุณโยมนะ
เอาไปเบอร์ 6กระโดด
เวลาสร้างบารมีร่วมกันนะจ๊ะเอารองเท้าเข้ามาถอดข้างในได้เลยจ้ะคุณโยม
เบอร์ 5 ไหลมา โดดอีกแล้วยังอยู่
เอาเข้ามาถอดข้างในได้เลยนะ
ยังอยู่เอากลับมาเดือดขึ้นมาอีกทีนึงเอาไหลเบอร์1มาเข้าแล้วแหลมไป
ก็เหนื่อยน้อยเราก็มาสร้างบารมี
โอ้ไม่เข้าเว้ย
ต่างๆเยอะๆมากมายนะคุณโยม
ไปออกมาได้ไงวะ
สิ่งดีๆเกื้อกูลนะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เอาของวางไว้ตรงนั้นได้จ้ะคุณโยมไม่หายจ้ะของก็วางไว้ได้
คะแนนตอนนี้ 3 4 6ครับ
มาตั้งใจมาทำบุญกุศลกันนะ
เอาตั้งมาทีนึงเอา เฮ้ย
เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาจ้ะคุณโยม
มาสู้ยังอยู่เบอร์1ยังอยู่เอาเบอร์ 2 กระโดดมาจ้าผ่านด้วย
ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคุณโยมนะสา ธุ ได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันนะจ๊ะ
ยังอยู่ยังอยู่เอา เฮ้ยไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลยจ้า
เราต้องการมาสะสมนะบุญด้วยด้วยเหตุ
ไล่มาเลยจ้า เอาเลย
นะ
หลา
เพื่อ
เข้านะ
ร้อนท้องต่างๆด้วยโอกาส
ยังอยู่ยังอยู่เบอร์4เอากลับมาก่อน
ด้วยโอกาสที่ตนได้
ครับเพชร
คุณโยมนั้นได้มาสะสมเป็นพลังงานบุญ
ครับทีมเพชรบุรีมาแล้วโอนได้เลยครับเหลืออีก 10 กว่านาทีครับ
เนื้อบารมีของคุณโยม
เหลืออีกประมาณ 16 นาที
เอาประกอบ ที่งดงามที่ดีคุณ
ขึ้นมาโบกมืออีก 15 คะแนน
มาโบหมายเลข5สีแดงอีกแล้ว
โยมนะ เอาคุณโยมประกอบที่งดงาม
คะแนนตอนนี้
เพชรบุรีมาแล้วจ้า
เพราะอะไรอะไรคุณโยม
3-6-1 เวลาผ่านไป
เพชรบุรีมาแล้วจ้า
เพราะว่าสิ่งน้อย
25 นาท
เราก็มาสะสม
ี
ไม่เข้า
อุดหนุนวัตถุบริวารพระพุทธ
ตีไหลมาเข้าแล้วจ้า
ตีไหล
ศาสนา
ได้เบอร์ 2สีเหลืองอีกแล้ว
ของหมายเลข
เขา
จ้า
2 บวกไปอีก 12 คะแนนเข้าดีครับเข้าดีเข้ากันเรื่อยๆครับกระจาย
บอกว่าพระพุทธศาสนานั้นจะขาดไม่ได้อยู่สี่อย่างด้วยกัน
สวยงาม
กัน
หนึ่ง
เอาเลยลูกหนึ่งเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ทำบุญ
เล่นตะกร้อไม่หนีคู่ได้โต้ได้ย้ำ
สีแดงมาอีกแล้วโว้ย
พระภิกษุ
ก็
สีเหลืองมาแล้ว
ความแม่นยำมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
พระภิกษุณี
ยังไม่ไปไหน
และคนที่สำคัญที่สุดคือใครรู้ไหมโยม
ทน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 เอาละสีเหลือง
คือโยมผู้หญิงโยมผู้ชายนี่แหละเอารองเท้าเข้ามาถอดข้างในได้เลยจ้ะเอาเข้ามาถอดข้าง
สีเหลืองไปไป โดดไปมาบ้าง
ตีข้ามบ่วงไม่เข้าก็
ในได้เลย จะได้
เอาเลยโดด
ชนครับ
สบาย
เพราะแนวได้
โดด
ถอดข้างใน
อยู่แล้ว
กลับมาไล่มา
ได้เลยจ้ะคุณโยมข้างในได้เลย
ตีให้ถึงบ่วงอย่างเดียว
ไล่สู้ สู้สู้สู้
เราก็มาส่งมาเสริมนะ
สู้สู้สู้
ก็มาร่วมทำบุญด้วย
ตายเป็นตายเลย ตายเป็นตาย
โอ้เป็นบุญที่ดีนะเป็นแบบอย่างที่ดี
ตายเป็นตายโดดมา ตายเป็นตายแล้ววะเอาแล้ววะเอาแล้ว
เอา ขวดไว้ทูบวางไว้ที่หลังได้เลยจ้ะคุณโยมเอาแผ่นทองออก
เอ้ยเอามันเอามันวะเอามันวะเอาเฮ้
นะเอาแผ่นทองแล้วก็ปิดทององค์พระได้เลยจ้ะ
ย ทีนึงทีนึงเฮ้ ย ทีนึงเอาเฮ้
ปิดทององค์พระ
ยเอา
เรื่องขอพรหรือว่าทำการสังฆทานแล้วก็
ไม่เข้า เอา ยกขึ้นมาทีนึงเอาเบอร์สี่เอา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคุณโยมนะ
ไม่เข้าตั้งไม้ทีนึงเอา
เอาแบบนี้นะลูกนะ
ไม่เข้า อะไรวะ
อธิษฐานให้ดีนะ วันข้างหน้าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนก็ตรงนี้นะลูกเนอะนะ
ตั้งมาตั้งมาตั้งมาดีๆตั้งมาให้
อธิษฐานให้ดีนะลูก บุญกุศลถ้าปิดทองข้างในครับ
ดี เบอร์ 5 ยกไว้ก่อน เบอร์7 มา
สาธุนะคุณโยม นะสร้างมาไทยใช่ไหม
เอาตั้งมาตั้งมาให้ดีเลยตั้งมาให้ดีเลย
ครับ เอา จริงจ้ะ
โดดมาเข้าแล้ว
อธิษฐานเลยจ้ะคุณโยม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
คะแนนตอนนี้
373นะครับ
373
373 26 นาทีผ่าน
โอ้ สาธุจะได้ประโยชน์นะคุณ
26 นาทีผ่าน
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 14
โยมนะสร้างพระ พระอุโบสถ
นี่เฮ้ยตัวเล็กมาแข่งคณะไหนวะ
นาทีนะครับท่านผู้ชม
ก็คุณโยมนะ200
เนี่ย
บาท
เพชรบุรีเลยตัวเล็กเนี่ยนะ
ขึ้นมาโบกมือของหมายเลข 5เข้าไปอีก 15 คะแนน
ยกเลยนะซื้อมา ยกตั้งแต่นั้นมาเลยนะคุณโยมให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเลยนะคุณโยมนะ
เบอร์ 5 โดดเต็มแล้วจ้า
อย่าได้ความว่าคนจนเป็นความสนุกความไร้เป็นโรคสร้างเลยนะคุณโยมนะ
เบอร์5 โดดเต็มนะครับบางห่วงนะเต็มนะครับบางบาทจะได้
บุญบารมีของคุณโยม
นี่มาลาหมายเลข6เป็นยังไง ตีแบบนี้เป็นไหม
โค้งหลังของหมายเลข6อีก 15 คะแนน
5 คะแนน นายดิเล็ก
กติกา
นายดิเล็กเป็นนักร้องด้วยนะครับ
ของ
โยม
ตั้ง
การ
ที่
ขึ้นมาทีนึงเอา
แข่งขันที่วัดหนองแขมนะครับก็ใช้กติกาของกีฬาไทยนะครับ
โยนขึ้นมาทีเบอร์ 7 มาทีเบอร์4
ได้ครับได้
เบอร์7 เอากลับไปไหม
คะแนนแบบแต้มเก่านะครับแปร
เด็กได้
เบอร์ 5 ยกมาให้เบอร์ 6 เบอร์6ให้นายดิเล็กดิเล็กเป็นไงดิเล็กสู้
3 ไหล่ 12 ศอก 10 โค้งหลัง 15โค้งหลังห่วง 20ครับ
ยังอยู่
เรามาเสริมมาสร้างนะ
เบอร์1เอากลับมาอีกทีนึงเอา
บุญกุศล
ตั้งมาอีกทีนึงเบอร์ 4ยกขึ้นมาเบอร์ 1 ไหลเข้ามา
ให้เอา ก็เป็นเรื่องที่ให้เรา
ยังไม่เข้าเอาทีเบอร์1 ยกขึ้นมาสวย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 
นะเราก็ มีหลวงพ่อคุณโยม ก็คุณโยมนะสาธุขอให้
สวยสวยสวยเอาเลย
รวยนะคุณโยมนะเป็นเศรษฐีคนใหม่นะสาธุ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหเฮ โอ้โหเฮ ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอย่าเพิ่งแพ้ยังไม่แพ้อย่าเพิ่งแพ้อย่าเพิ่งแพ้ลูกลายเบอร์ 4 12
แต่ว่า ไม่ นะคุณโยม
ไหล่
คะแนน
นะ
อีก 12คะแนนของหมายเลข4
สีน้ำเงิน
ลูกบอกว่าแม่
ลูกลายเบอร์
นะลูกไม่กลัวนะการทำบุญนะไม่เข้าใจนะ
4 เอาลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเอ๊ะไม่เข้าทีนึงเอาเลย
บอกให้เราตั้งใจทำยังไงเราก็ช่วยกันทำบุญหน่อยนะคุณโยมนี้
เฮ้ ไม่เข้า ลูกเอา ลูกนี้ ติด
การทำบุญไม่ใช่สิ่งที่น่าอายเลยนะคุณโยมเนาะ นะแต่บางทีนี่เราก็
เอาเลยยังมีเวลา
นะพัฒนาตรงนี้นะ
415 โอ้ย300 กว่าคะแนนเวลาเหลือ 12 นาทีสบาย
เราจะได้รู้สึกว่าเป็นอะไรนะ
ลูกไหลเบอร์
การทาน
52คะแนนจ้า สีน้ำเงินเข้าแล้ว
เขาเรียกว่า
สีน้ำเงินมาแล้ว
ได้มาทำบุญนะคุณโยม
ได้
ลูกไม่ได้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ในวันข้างหน้าก็จะได้ทำบุญ
ดิเล็ก ช่วยหน่อยดิเล็กเอ้ย
ทางนี้ โยม
ดิเล็กเอ้ยช่วยหน่อย
นะเป็นเวลา ที่เราได้ทำเราบอกไว้ว่าลูกเราได้
เอาเลยเบอร์ 5ตี
อธิษฐานไว้ ขอลูกอธิษฐานให้ดี
ไอเล็กข้ามบวกมือมา 12 คะแนน
ให้พ่อให้แม่นะพ่อแม่รอให้เยอะนะวันนี้เราให้พ่อแม่บ้างนะ
เอาแล้ว สีเหลือง
อธิษฐานเลยโยม
เอาเลยทำเลยทุกลูกเลยทุกลูกเลยเอาทุกลูกเลยเอาเฮ้ย
สาธุ
เอาเลย ขึ้นมาทีเอาเบอร์1 ตั้งเอาไว้ก่อนเบอร์ 2ตีไหลมาไม่เข้า
ก็ สาธุนะ ก็ เติบโต
ยังไงวะ
ขึ้นมาก็ช่วยพัฒนา นะ บ้านก็ดีสถานที่ก็
439 439 คะแนนเวลา ไปเรื่อยๆยังไม่
วันอะไรที่สำเร็จการศึกษาเราก็โยมเนาะ
30 ยังไม่ 30 สบายสบาย
คะแนนตอนนี้
เป็นการประ
สบายสบาย
4-3-9 ครับ
ลูกนะ
ยังเหลือเวลาอีกเยอะ
ไล่ 5 7 7 ตอนไล่ 5 7
ก็เดิน
ยังไม่
7 ตอน
นะ
30 นาทีเลยครับ
เข้าเลยก็ได้กับโยม เพราะเราภาษา
4-3-9สำหรับทีมไพผลิน
ตา เราไปโยมนะ
ที่ทำการแข่งขันอยู่ณขณะนี้นะครับ
ก็เป็นองค์ประกอบที่ดีเราไปโยม
ไม่รู้
ก็บอกว่าความตั้งใจยังไงก็ได้
พระรามมาเบอร์ 7มา ตามมาที่ลูกไหลโอ้โหพระราม
นะ เราจะเป็นแบบอย่างให้ลูกได้
สวยเบอร์7เบอร์4 ตีไหลดีมาก
บางทีบางครั้งเราพูด เขาก็ไม่เข้าใจ
เบอร์ 4ตีไหลดีมากเดี๋ยวเข้าแน่นอน
แต่เราทำเองเรา พอเห็นปุ๊บเขาก็เชื่อถือ
เดี๋ยวเข้าแน่นอน เอามาเบอร์7 นี่ใช้ได้เลยเอาไปเอาไปเอาไปไม่เป็นไรเบอร์ 6ตีเลมาโดดขึ้นมาที่เบอร์
ในการทำความดีต่างๆก็เป็นองค์ประกอบ ในส่วนที่ เราทำให้เกิดเพลงอนิกสิทธิ์นั่นเอง
5 ตีเลมาทีหนึ่งเบอร์5 กระโดดยังไม่เข้า
พอเพลงอนิกสิทธิ์แล้ว นะเราก็จะ
ตั้งมาทีนึงเบอร์1ตีไหล
กล้าที่จะส่งเสริม
เล ย ยกมาทีนึงยกมาโดดมาเปล่ามาไม่เข้าตั้งมาทีนึงเอาเลยลูกไหลเบอร์ 5 เข้าไหม
ในการในจิตในใจของท่าน ให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีที่งาม
เข้าไม่เข้าอะเข้าแน่นอนเอาถีบขึ้นมาทีนึง
และงามเป็นอย่างยิ่ง ในการเสริมในการสร้าง
พันลามมาไม่เข้าตีมาทีนึงเข้าไหมไม่เข้า
ในความดีให้เรานั่นเอง
ตั้งมาทีนึงเอาเอาเลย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 โอ้
ก็เป็นองค์ประกอบ ที่ครูเยอะแยะมากมายเลยนะครูนะ
ย ยังไม่เข้าเลย
เพราะว่าในอย่างน้อย
เฮ้ยใครวะ
วันนี้เราก็ทำความดีไป
เอาเลยเอาเลยสู้เว้ยสู้สู้สู้เข้าเลยลอยหัวไม่เข้าอีก
นะเพื่อคุณ
ตั้งมาทีนึงตีไหลไม่ไม่เข้า
เพราะว่าใน การดำเนิน มันก็ส่งเสริมการได้
พันลามาเบอร์ 5 เบอร์6 ยกขึ้นไปทีนึง
นะคุณโยมเนาะ ส่งเสริมคุณภาพ
เบอร์เดียวกลับมาเบอร์ 7พันลามาเบอร์1 เบอร์4ตีไหลมาไม่เข้าเบอร์ 7พันลามา
แล้วก็ส่งเสริม การดำรง คงไว้ ความดีต่างๆที่ประกอบ
เบอร์ 4เอากลับมาอีกทีนึง สอบมาอีกทีนึงไม่เข้าให้ไม่รู้มันก็ไม่เข้ารู้ด้วยให้ด้วยให้ด้วยเข้าไปเข้าเข้าดีกว่าเราก็
ตอนนี้เราไม่รู้ ท่านก็ตาไม่เป็นในที่จะพาไปบ้าน
จะไปเลยเฮ้ยทีนึงทีนึง
ในของให้เห็นแล้ว
ว้าย โดดขึ้นมาไม่เข้าเลยเอ้าเฮ้
เราก็ เริ่มที่จะส่งเสริม
ย อะไรวะ
นี่
ไป
อะไรวะอะไรวะ
โค้งหลังลูกนี้
ถึงไม่ได้
อะไรของวะ
บ่วงไม่ให้
มาก
อะไร
ครับ
นะโยม
ของเขา
มองแนวตรง
ขอให้
30 นาทีผ่านนะ
เป๊ะแล้วแต่บ่วงไม่ให้ไปชน
โยม
30
สัน
เราก็
นาที
ขอบ
จะ
8
นี่
รู้ซึ้ง
คะแนน
ขึ้นหมาเปล่าของหมายเลข 5อีก8คะแนน
8 คะแนน
แล้วเราก็เริ่ม
ครับหมาบ่วงเต็ม
ยา
อบรมบ่มนิสัยไป
ไปแล้ว
จายานะครับจายาเอา
เรื่อยๆอย่างเช่นพระครูที่โครงการ
แจ๋วจริงๆอันนี้
ทำไมท่านเราต้องจัดงานประจำปี
ดีเลกนะครับ
จริงๆท่านบอกว่าเราไม่ต้องจัดก็ได้
4 4 7งวดนี้ไม่รู้ออกอะไรเขาบอกจะหวยออกเบิ้ลนะครับวันนี้อาทิตย์นี้นะครับ
นะท่านบอกว่า อบรมบ่มนิสัย ให้เป็นบุคคลผู้เที่ยงตรง
งวดนี้นะครับ
โค้งหลังอีก15 คะแนนสวยงามลูกนี้สวยงามครับไปงัดมาจากหลังวงเลยไปงัดมาจากหลังวงเลย
ง พูดจา ตามโอวาท
เข้าได้แล้วเพื่อนบอก
ตามโอวาท
แม่ยกนิดเดียว
มือ เข้าแล้วเพื่อน
จะเป็นบุคคล
ลอย
บอกมือ
ตาม
ตรงเป๊ะ
ให้
โลก็ไม่ทำ
แนวดีครับทีม
มาทีเอาเลย
ได้
นี้ครับ
เอาเลยเอาเลยเว้ยเอาเลยสู้เว้ยสู้เว้ย
สัมผัสวาจา
แนวดีด้วย
สู้เว้ยสู้เว้ยเข้า
ให้
เล่นกันประคองกันดีด้วยครับ
เว้ย ตั้งมาทีนึงเอาเลยเอาเลยเฮ้
ให้เป็นลูกท่าน
ย
เล่นกันไม่ค่อยห่างคู่
ให้เป็นของ
ได้แล้วได้ได้
เลย
เรา
ได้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 
ลอยอยู่ในวง
หลวงพ่อครูได้ทำหลวงพ่อหลวงพ่อถวายขึ้นมา
ได้ได้ได้ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ในระยะเวลา10
ตั้งมา
วัน
ยกขึ้นมา
แต่ว่า
เบอร์สี่เว้ยเบอร์สี่กโดดไป
คุณโยมสุขให้โอกาสโยมเยอะ
อีกทีด้วยไหลสู้
ถึงแม้ว่า
หกขึ้นมาอีกทีนึงเอาเบอร์ห้าพันลามโอ้
ไม่ได้พระแน่น นะแต่โยม
ไม่โค้งหลังลูกนี้ชนสามเหลี่ยม
นะ เป็นโอกาสเลยทีเดียว
ชน
ที่ได้มาสร้าง
เอาเลย
บักสันนั่นมารับซะอีก
พฤติกรรมที่ดีที่สุด
พลัง
ตนเอง
แหมแนว
สู้
นั่นเอง
ตรงๆ
ตั้งไม้ทีนึง
ให้เป็นบุคคลผู้ที่ สงบนิ่งและปล่อยวาง
เอาเลย
ในโอกาสนั้นๆไม่ปล่อยให้ตัวนั่นเอง
เวลาไม่ถึง 30แล้วเวลาไม่ถึง 30 นาทีแล้ว
ก็อย่างเช่นคุณโยมมา ได้ปิดทอง
เอา
ก็ถือว่าเราได้มาส่งเสริมอะไรอีกมากมาย
เบอร์สองเอามาเข้าแล้วไม่เข้า
หลายประการเลยด้วยกันนะที่ท่านนั้นจะไม่ได้บอกทางว่าเออเนาะ
เบอร์ห้ามา กระโด
มาเข้าวัดนะ
ดมาไม่เข้าตั้งไม้ทีนึงเอาฮึบ
มาหาพระพุทธปฏิบัตินะ
ฮึ
ท่านก็ยาก
บขึ้นมายังไม่เข้า
ท่านก็เลยจัดงานเขาเรียกงานประจำปี นะให้โยมทั้งหลายได้มาสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ เขาเรียกว่าทำความ
เอาละเบอร์หนึ่งกระโด
ของเรื่องนั่นเองสาธุ
ดเข้าโอ้โหที่นั้นเอามาใหม่ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปซื้อสินค้าใช่ไหมโยมนะ
อย่ามาใหม่อย่ามาใหม่ตั้งมาอีกทีนึงเอา
ไม่พระจะชี้ใจนะ
เบอร์สี่ชงไว้ก่อนเบอร์เจ็ดไป ตั้งมาอีกทีนึงเอาหน้าเท้าขึ้นมาอีกทีนึงเอาละพันลามเข้าแน่ลูกนี้ไหลเข้าแน่ เข้าไหมเอา ลูกไหลเบอร์สี่12คะแนนจ้า เต็มจ้าไหลเบอร์สี่เต็มนะจ้า เอาเลย
ก็ขอร่วม
เอาเลยโดดโอ้โหโดดเลยโดดมาได้เลยพระรามเป็นไง
ถึงแม่น้ำนะ
คะแนนตอนนี้
พระรามเป็นไง
489 ครับ
เต็มจ้าเบอร์เจ็ดพระรามเต็มจ้า
ก็เป็นการ
ผ่านไป30 นาที
ไอ้
ผู้พระ
เศษ
ที่ไหนไม่เคยเต็มเลยเว้ยเต็มว่าน้องแขนเต็มได้เว้ยพระรามมา
บูชาไทยก็ได้ต่อร่วม โลกของ
คะแนนดีอะคะแนนดีด้วยเวลาดีด้วยครับเล่นกันดีด้วยครับ
เพื่ออะไร เพื่อให้เราได้
เอาด้วย
ประคองกันช่วยกันตะกร้อก็อยู่ในวงครับ
โอ้ยจะ 500 แล้วเว้ยจะ 500 แล้วเว้ย เวลาเหลือแค่7 นาที
ถ้าโดดออกไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
นะ ได้สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนให้ปู่ย่าตายายโยม
เอาใหม่เอาใหม่ เอาเลยเอา โดดมา
ว้ายโดด
ยังอยู่ยังอยู่
ญาติพี่น้องวงศาคณา
ชน
เอาละครับ
ญาติ
ขอบซะนั่น
เอาละครับเราได้เห็น
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเดินเจ้าเรือนเจ้าเจ้าเจ้า
นักตะกร้อที่สู้ด้วยหัวใจ เราจะได้เห็นนักตะกร้อสู้ด้วยหัวใจ
ดินเจ้าฟ้าเจ้าสิ่งเหล่านี้
สู้แล้ว สู้แล้วสู้แล้ว
เขาเรียกเป็นประกาศ
โอ้ย
ว่าอะไรอะไร
นี่วัดเดี๋ยววัดเดี๋ยวเดี๋ยวทีได้ไหมเอ้า
นะเรามีจิตปรารถนาในสิ่งใดขอที่เราได้สิ่งนั้นตาม
เฮ้ย มา เอาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ในชีวิตของเรานั่นเอง
ยังอยู่ยังอยู่เอ้า หกพันลามมา
เขาเรียกว่า
อ้าว
เบอร์สองมา
ส่วนประกอบ
เบอร์หกพันลามมา
ล้วนแล้วเกิดขึ้น
เบอร์ห้าตั้งไว้ก่อนเบอร์หนึ่งกระโดดมา
ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเอง เกิดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ไม่หมาโบกมือแหมเสยตูด
เอาเลย
น้ำหนักเบาไปหน่อยเดียวเองครับ
เรามา สิ่งที่มาแล้วจะไม่
เอา มาแข็งแน่เลยแข็ง
เกือบไป
ได้
แน่แข็งแน่วะแข็งแน่
บวกแล้ว
หายไปตลอดเวลา
เอาครับ
ไม่เข้าอีกทีนึง
แนวดีครับแนว
เรา
เอามาตั้ง
ดีโดด
จะต้องค้นหา
มาทีนึงเอาเลยเอาเลยเอา
ชนตูดบวกแล้วจะทะลุเข้าดิถือว่าแนวดี อ้าวลูกไหลอีก12คะแนนครับ
เรา นี้ มาประกอบ
501 แล้วตอนนี้500ขึ้นแล้ว
คะแนนโอ้โห ทันอยู่ทันอยู่เอา
ไล
หกลายเต็ม
ให้เสียหา
่
ทันอยู่ทัน
โลก
577 ครับ
อยู่อีกลูก 5 ลูก
ก่อนครับ
พระพุทธ
5 ลูก
ทีมที่ทำคะแนนมาเป็นอันดับ3อยู่ที่
ศาสนาของดี นะ
577ครับ
หรือ
ไล่ได้ครับ
ศาสนาในทาง
ได้นะ
เวลายังเหลือเฟือ
โลก
ได้นะได้นะ
ลักษณะ
เอาทำให้ได้ทำให้ได้เอา
เรื่องนั้นสามารถในการ
เฮ้ยเบอร์ 5 สุริยา
ลงพัฒนา ส่งเสริม
โดดมาเบอร์ 1มา
เพิ่มเติมในส่วนหนึ่งส่วนใดก็
เบอร์ 6 พันลาไปไม่อยู่เบอร์2 ตีไหลได้ยังไงกันอยู่เอาเบอร์ 6พันลาไปยังไม่อยู่เอา
รู้แล้วแต่บางทีเขาเกิดความโรงเรียน ให้เกิดความรู้ต่างๆเป็นความศีลธรรม
จับไปเลย คนเรื่องคนลาว คนเรื่องคนลาวเลย
ต่างๆไม่รู้ว่า
ยกขึ้นมา เจ็ดลูกเจ็ดลูกเอา
ในการงาน
เฮ้ยบาบ่งมือชนขอบล่างแล้ว
เจ็ดลูกเจ็ดลูก เวลาอีก5 นาที
ทิศทางดีครับอยู่ที่น้ำหนักอย่างเดียว
หรือ
ตีลอยๆข้าม
นั่น รู้
เข้าหมดครับ
ตัว
นาทีมีปัญหาไหม
ต่างๆ
ทุกนาที
แนวดีครับ
ขององค์สมเด็จ
มีปัญหา
ขึ้นมาโบกมือ15คะแนนแล้วครับเห็นไหมครับ
หกลูกเลย
นั้นพระองค์
แนวเขามีอยู่แล้วครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ค่อยถึง
เรา
ถ้าน้ำหนักถึงอะตรงๆเข้าแน่เนี่ย น้ำหนักก็ดี
อะไร
สวนตัวไปนิดเดียว
ตามมาทีนึงเอา
จากนั้นก็เลย
คะแนนตอนนี้516แล้วครับ
มา
สังเกตพระฤดูร้อน
โดดมาไม่เข้า
เพื่ออะไร
ไล่
ยกมาทีนึงเอา
577 ก่อน
คือพระ
ไม่เข้าอีก
เท เราเป็น
อันดับ 3ก็ทำไว้ 577
พันลามไม่เข้า เอา ไม่เข้า
ในการที่
ทีนึงเอา
เป็นคนดีสัก
โด
แม่
ดไม่เข้า
คนหนึ่ง ก็ต้องใช้เวลา
ตามมา เอาโดดโอ้โห
ในตัวเอง ในการทำความดี
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเบอร์สองเอาเข้าเลย
เราก็ อดทนนะ
เอา
ในการที่จะ
โอ้ย
อะไร มันยังไงกันแน่วะ
ให้เกิดสิ่งนี้ให้
เอาดีเลยเอาดีเลยช่วยหน่อยเอาเลยสุริยา
เป็นคนมีศีลมาก
ยาเอาหน่อยยาหน่อย
ก็เลยต้องหา
เอาเลยลูกอะไรก็ได้พันลามแน่แน่
เจ้าภาพ ให้มาเป็นองค์ประกอบ
โดดมาแน่แน่
เราเปรียบเสมือนเราได้
เอามาทีนึงเอาโด
คุณไม้
ดเข้าไหม
เราก็มี
อะไรวะเบียดอีกตัวบวกอย่างนี้วะแน่นี่เบียด
นะถ้ามีไม้คนหนึ่งก็ติด
โอ
อีกวะ
้
ต้นพระป่า
ย
ลูกถึงวะ
จีวร
พระรามเจ้าจ่ายาครับพระรามจ่ายาหมายเลข 5 15 คะแนนบวกไป
หรือ จะอุทิศแต่ส่วน ใหญ่เราเป็นคนมาสงสาร
คะแนนตอนนี้ 531แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราไม่ได้
เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไป
เรา
เวลาก็เหลืออีกไม่ถึง
เลย
นี้
10 นาที
เป็นการแทนตัวเราก็ได้
ไล่577ก่อนนะจ๊ะ
หรือว่า เราจะบอกว่าโกรธมากแต่ตัวเราก็พูดได้
เอาไปเอาไปไม่เป็นไรเอาไปเอาโดดมา
มากดีก็เลย
โอ้
โอ้
ย
ย
แนวดีด้วย
อะไร
น้ำหนักขาดไป
คือพระ
อย่าเข้า
นิด
เทแล้วเราเป็นเจ้าภาพ
ไปแล้ว โอ้ยสวนตูด
ลูกเอง ลูกเองก็คือลูกหลานที่อยู่โรงเรียน
เปลี่ยนลูกไปเลยเปลี่ยนลูกไปเลย
ต้องบูรณะที่
เอาเลยเอา ยกมาเอาเลยเบอร์หนึ่งทำหน่อย
หรือว่าหนองแขมวิทยา
เอาสุริยา
ใกล้แล้วครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ
เอามาเบอร์สองเบอร์หก
ที่มาก ในแต่ละปีละปีนี้ก็เยอะพอสมควรนะ
เล็ก เบอร์สองมาเอาเล็กพันลามไปไม่เข้าเอ้ยเวลาอันตรายนะเว้ยเวลาไม่ถึงสามรอบแล้วเว้ยเวลาไม่ถึงสามรอบเอ้ย
ก็อย่างน้อย ปล่อยให้เขาไปเล่น ไปวิ่งไปเล่น
เวลา
เอาเลยเล็ก
เหลือเวลาการแข่งขันอีก2 นาทีเศษครับ
ภาษาอะไรต่างๆก็จะทำ
มาที่เล็กเอา
531
นิดหนึ่ง
ก็ไม่ว่ากันนะญาติโยมนะ
เอาสุริยามาเบอร์หนึ่งเอา
หรือถ้า
531
เบอร์หนึ่ง
ญาติโยมมี
หมาบวกมือ
กระโดดไม่เข้าเว้ยเอ้ยมันยังไงจะดีวะทำไงจะดีวะ
ให้เมตตากรุณา อธิษฐานให้ดีนะญาติโยม
เอ้ยเอาเลย ด่านจะแตกไหมด่านจะแตกไหมด่านจะแตกไหม
หรือจะขึ้นด้านบนก็ได้ แต่ต้องมาปิดทองตรงนี้นะ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เพื่อทดสสักการะได้ญาติโยม
ยังไม่รู้ตอนนี้531 531ยังไม่ทัน
เพื่อเขาบอกว่า
ยังไม่ทัน
ท่านก็พยายามโน้มน้าว
โอ้ย
แม่ไงจะดีวะ
ให้เด็กเนี่ยเข้าวัดเข้าวา
มันเข้าดีมาตลอดทำไมตอนนี้มันไม่เข้าวะ
ด้วยเหตุเล็กๆน้อยๆนะ
มันเข้าดีมาตลอดทำไมมันไม่เข้าวะตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้ก็อายุงานก็เยอะแล้ว
ตะกร้อมาช็อต 5 นาทีสุดท้ายเองครับ
นะถือว่า
ตามมาอีกทีนึงเอา
อย่างน้อยๆเราก็
โดดมาไม่เข้า
แม่
พยายาม
อีก
ที่จะ
ตะกร้อมาช็อต5 นาทีสุดท้ายนี่เอง
โน้มน้าวเด็กทั้งหลาย ได้มาร่วมบุญกุศลกันได้
มันผ่านไปก็ผ่านมา
กระโดดมันจ้าไม่
เด็ก
นี่อ่ะ
เข้า
ไม่ว่า
ตรงๆแต่น้ำหนักไม่ถึง
ได้ไปทางเดียว
เหลือรอบครึ่งแล้วพระราม
หวังอย่างเดียว
531
มา 15 คะแนนเอาเว้ย
เอา น้ำตั้งใจนะเรา
พระรามอีก 15 คะแนน
มาได้เว้ยมาได้เว้ยเวลายังมีตั้งนาที
546
นะเตรียมได้เลย
มา เวลามีตั้งนาทีว่า
เนี่ย
เอา
ก็จะโน้มน้าวให้เราได้
เอาเลยนี่เลย
รับสิ่งดีๆทั้งหลาย
เอาเบอร์สองพระรามมา
พระราม2 ลูก
ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย
พระรามสู้
30 5
ของเราก็ดีนะ
เบอร์สองพระรามมา
7หลบไม่ทันเว้ย
ด้วยความเมตตา
พระรามเข้าไหมโอ้โห
ที่ให้เด็กเกิดขึ้น
ยังไม่เข้าเว้ยเอาไหม
อีก 3 ลูกแซง
ด้วยความเมตตาแล้วก็
ตามมาทีนึงเอาเบอร์หนึ่ง
กรุณา
กระโด
จิต
เอ้ย
ดไม่เข้า
น้ำหนักไม่ได้ชนขอบล่างอีก
แค่พูดเงินทอง
จะไล่รอบแล้วเว้ย
จะไล่รอบแล้ว
จะไล่รอบโอ้
เหลืออีกนาทีเศษเฮ้ครับ
ย ตะลิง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 
เอ๊ะพระอาจารย์มาปิดทอง
อีก 3
ตะลิง
หลังเนี่ย
ลูกจะได้ไหมอ้าวมาแล้วพระรามอีก 15 คะแนนเอาอีก2 ลูก
หรือมา ทำไมญาติโยมก็โยมก็เป็นเข้ามาสาธุ
อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว ตะลิงตะลิงพลังเต็มพลัง
ให้การลูกหลาน
อีก
เต็ม
โยม 30 นาทีนะ
ลูกเดียวไม่ทันครับ
เอามา
สาธุ
อีก2 ลูกอีก 2
เอาเลยเอาอะไร
สาธุ
ลูก
โดดมาเลย
ว่า
ถูกไปถูกไป
นะ สร้างของเราไว้ก่อน
40 วินาทีตามไปทีนึงเอา
อย่าแค่พื้นที่
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ลูกเดียวได้ไหมเฮ้ยลูกเดียวได้ไหมวะ
เราก็ก่อน
โอ้น่าเสียดายครับ
เอาเลยพลังลูกเดียวเว้ยเอาเลยพลัง
คะแนนมา ตื้อๆตอน5 นาทีหลังเนี่ยครับ
โดดมาแล้วเอาพลังเลยเข้าเลยเข้า
ทำโอ้ยพระราม15 คะแนนแล้วครับ
คะแนนเลย
เอาอีกลูกเดียวอีกลูกเดียวอีกแปรเดียวแซงเอา
ทำได้ทำได้เลย
แปรเดียวแซง10 วิ 20 วิ แปรเดียวแซงแล้วเร็ว
เฮ้ยจะก็เห็นแล้ว
เอาแปรเดียวแซงเอา
เฮ้ยเอาไปเลยเฮ้ยเห็นแล้ว
<coughs> แปรเดียวแซง
เฮ้ยเฮ้ยดูตัว
อะไรก็ได้แซงแล้ว
เข้าเลย
เร็ว
เข้าเลยเข้าเลย
เอา
เข้าอ่ะ
ลูกเดียวอะไรก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ผ่าน 577
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเลยจับเอาไว้ด้วยจับเอาไว้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ก็ เอาลูกเดียวเอ้ย โอ้โหน่าเสียดายครับหมดเวลาการแข่งขันครับทีมไพผลินครับทำคะแนนได้576ครับ
เรียกว่า
เสียดายครับ
ส่งเสริมที่ดีที่งาม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ
เมื่อทำแล้วก็ตามเราต้องกรุณา
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ในการที่มาส่งมาเสริมมาสร้างมาทำมาเติม มาเพิ่มมาพูน
ขอบคุณครับ
ฟังกันได้แล้วก็